อู้สบมจะนับ โอ้ โหลเทลา อู้ ฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยครับท่านผู้ชม อู้ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อๆแท้ ใช้แต่เจ้าฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยครับอีกคันหนึ่งสีขาว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บองฎำดั้มแต่งอินดี้ทุกท่านครับผม วันนี้พาทุกท่านมาชมทีมงานนี้ ยังไม่รู้จักชื่อเขานะ อู้มีแต่รถหล่อๆเลยครับ อู้ อู้ดูบรรทุกอู้ อู้จัดหนักแท้ อู้ โอ้มาเจอบอดินแล้วครับอยู่ไกลมาก <laughs> รถผมลงมาไม่ได้นะ ผมขับรถเก๋งมาครับวันนี้ ทีมงานนี้ใช้เจ้า CAT ชื่อทีมงานอะไรไปสัมภาษณ์เขาก่อนดีกว่า ไอ้นอ
ครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้อยู่ไกลแท้เดินมาจากถนนนะเมื่อกี้นะ
โอ้
<laughs> เอารถเก๋งมาก็เลยขับเข้ามาไม่ได้
ครับ
อันอันนี้ชื่อทีมงานอะไรครับ
วินทิพย์ครับ
อะไรนะ
วินวินทิพย์
วินทีม
กวินทิพย์
กวินทิพย์
ครับผม
อยู่บ้านไหนครับ
บ้านด่านนะผม
บ้านดาน
อยู่บ้านตะโกอำเภอบ้านด่าน
อ๋อมาไกลเถอะ
ไปนู่นไปถึงกระสังนั่นเลยครับ
โอ้หากินไปทั่วเลย มีรถดำกี่คันนี่
ดังเหลืออยู่ห้า
อยู่อยู่อยู่ห้าคัน
ห้ากัน แต่ก็มีหก อีกอาทิตย์หนึ่งมีหก
อ๋อ อ๋อ
กำลังออกมาอยู่
โอ้ตัวนี้ซื้อนานยังคันนี้
ในนานแล้วครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบกว่าปีแล้วซื้อมาเป็นเป็นสิบห้า
แปดสิบห้าหกกว่าปีแล้วนะ
สิบปีแล้ว
สิบปี
ครับ
โอ้
ซื้อต่อซื้อต่อเขาอ่ะ
อ๋อเอารถดำมาแล้วเดี๋ยวให้เขาทำงานกันก่อนครับผม ทีมงานกวินทิพย์นะครับ อู้ คันนี้เจ้าดิก้าร้อยเก้าห้า โอ้เจ้า CAT ซื้อต่อเข้ามานะครับ อู้ฝุ่นตลบเลยโอ้สวัสดีครับเสียโอ้ โอ้ โอ้ไม่ฝุ่นเข้าบ่
ฮะ
ไม่ฝุ่นเข้าบ่
และ
เอาเดี๋ยวเข้าไปด้วยเอา
อ่า
โอ้ เจอเพื่อนเก่าครับนี่ โอ้ หาตัวยาก
เอ๊ะ
กี่ปีที่เราไม่ได้เจอกัน ยี่สิบปี
กี่วะ เออตั้งแต่
ตั้งแต่จบมหกอ่ะ
จบ
ใช่ไหม
ไปมหาลัยก็เรียน เรียนด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เราเรียนราชภัฏไหมล่ะบุรีรัมย์อ่ะ
เอาก็เรียนไอทีไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ เราก็ เอ็งก็เรียนไอทีไม่ใช่เหรอเออไอทีเหมือนกัน
ใช่ ก็แสดงว่า ห่างกันประมาณกี่ปีอะ
เฮ้ยเองรุ่นหนึ่ง
อ่าประมาณ
เรารุ่นสอง
เดี๋ยวนะ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดปีนี่แหละอ่ะได้อยู่สิบเจ็ดนั่นนะอู้ไม่เจอกันนานเลยทุกวันนี้เป็นเสี่ยแล้ว
ประมาณนั้น โอ้
<laughs> เจ้าของรถเกี่ยวพรกินรีสองคัน รถดำอีกคันหนึ่ง ไปเทที่ไหนเนี่ยวันนี้
บ้าน บ้านในหางส่ง
โอ้ สุดยอดแล้วเสี่ยเอก
โอ้ เหนื่อยเหนื่อย
แต่ก็สบายใจเนาะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ก็ ลาออกมาลาออกจากงานมากี่ปีละเจ็ดปีเจ็ดปีแปดปีละ
มามาออกรถดั้มก่อนเลยหรือว่าไง
ไม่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 มันมีรถดำอยู่แล้ว
อ๋อ
คือมีมันมีรถดำอยู่แล้วก็คือจ้างเขาขับเอาไงแล้วก็
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนคือจ้างเขาขับ
ใช่มันเป็นเป็นเป็นของอ่าคันนี้มันพ่อตาแกออกก่อนไง
เออ
แล้วเราก็พอดีแต่งงานเสร็จแกก็อยากให้มาอยู่บ้านไง
เออ
ก็เลยต้องออกมาอยู่บ้าน
อ๋อ
นี่แหละที่มาที่ไปออกมาอยู่บ้านก็เลยมา ทำนี่เลยเต็มตัว ขับรถ เองแต่ก่อนจ้างเขาไงจ้างเขาจ้างเขาขับ
เออ ทีนี้ก็คือคันนี้ก็คือเป็นของพ่อตา
ของตัวเองแล้ว
ตอนนี้เป็นของตัวเองแล้ว
ใช่ใช่
โอ้ รถเกี่ยวจอดอยู่นี่ไหม
จอดอยู่นี่แหละ
สองคันเลย
ใช่ใช่
โอ้เดี๋ยวค่อยมารีวิวรถเกี่ยว
อ๋อ
ทีหลัง
ได้ได้ได้
เสี่ยเอกเสี่ยเอกน่าจะไม่ว่างเนาะช่วงนี้งานเยอะ
งานเยอะงานเยอะ
ย้ายมาจากไหนเนี่ย
จากบ้านตะเสก
บ้านตะเสกตะเสกตะเสกตรงนี้นะ
เออ
โอ้เอา
จากบ้านตะเสก
ได้ ได้เจอเพื่อนเก่าครับสมัยเรียน รุ่นเดียวกันแต่อยู่คนละห้องนะตอนนั้น
ใช่ใช่
กระสังพิษ
แล้วก็ ไอทีก็เป็นรุ่นน้องอีก
<laughs> ไอทีทำไมถึงไปเรียนไอทีตอนนั้นคิดไง
ก็มัน ก็เป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่มปลายนะเราอยากจะเหมือนเหมือนว่าในหมู่บ้านอ่ะ
เออ
มันมันคนเรียนไอทีเยอะไง
เออ
เราก็เหมือนว่าตามเพื่อนตามอะไรก็เรียนไอที
เออ
ก็ไปเรียนกรุงเทพก่อนปีหนึ่งไม่จบไง
เออ
เออแล้วกลับมาเรียนบุรีรัมย์
โอ้สิบหกสิบหกปีได้อะสิบหกสิบเจ็ดปีอะที่ไม่เจอกันอะหลังจากแยกย้ายจากราชภัฏอะ
เออก็ จบ จบมาก็ใช้ใช้ชีวิตในการทำงานกี่ปีเองเจ็ดปี
ทำงานเกี่ยวกับไอทีไหม
เป็นอ่า project engineer
อ๋อ
ก็คือวิศวกรโปรเจกต์อ่ะ
เออ
เออ ก็ทำไอทีแหละระบบทุกอย่างอ่ะ
เออ
ติดตั้งระบบภายในอาคาร อืมแต่ไม่ไหว ไม่ใช่มันความมันแรงกดดันมันเยอะ
ใช่ทำงานในระบบเขาเนาะอย่างว่าแหล้ว
ตื่นตีตื่นตีสี่ตีห้านอนตีสอง
เออ
ตอนเช้าก็ต้องเข้าประชุมตอนเช้า
โอ้โห
วางแผนสเก็ตด้วน
เออ
ถ้าทำไม่ได้ตามเป้าก็โดนเขาด่าอีก
เออ
เออ
นี่แหละชีวิต
ไม่ไหว
ชีวิตเป็นลูกน้องเขามาเป็นเจ้านายตัวเองแล้วทุกวันนี้เนาะ
เออ
สบายใจ อู้ลัดทุ่ง รถผมเอารถเก๋งมานะผมเดินเข้าไอ้ขับไม่กล้าขับเข้ามานะต้องจอดปากทางนะเดิน เกือบกิโลอ่ะ คือนัดกับเสี่ยเอกนานแล้วว่าจะมาถ่ายแต่ว่า เวลาไม่ตรงกันสักที ตอนนั้นผมมาถึงไอ้โค้งตรงนั้นน่ะ เนี่ยไอ้โค้งโค้งตรงเนี่ยตรงมุมมุมหมู่บ้านอ่ะ ผมนึกว่าอยู่แถวนี้ไงที่ที่ว่าที่ว่าไปไปขุดที่อะไรนะบ้านบ้านเมืองโพบอกเออ
ไอ้ โพ
นี่โอ้ เอ้าทำไมตอนนี้เหลือรถห้าคัน
ขายไปแล้วคันหนึ่ง
นี่ขายไปทางไหน
ไม่ไม่ขายขายของคันเท่าแก่อะคันแมคโครอ่ะพอดีเขามาจากโคราชเขามาซื้อเขาเห็นเขาก็เลยซื้อ
อ๋อ
แต่เท่าแก่เท่าแก่แกต่อรถดำขายเองด้วยนะ
อ๋อ เอาต่อรถดำขายเองด้วย
ใช่ใช่
โอ้
แกต่อรถดำแต่เนี่ยอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คันใหม่ก็จะมาแต่ไม่ได้ทำสีนะ
อ่า
ก็คือต่อเสร็จก็เอามาขับมาขับ
มาขับลองก่อน
มาขับคือขับ
ใช้งานเลย
ใช้งานแล้วก็พอหน้าฝนก็ทำสีแล้วก็ขาย
อ๋อ
แกต่อรถดำขายเองด้วย
เอาแล้วแกเปิดอู่อยู่ที่ไหน
อยู่ไอ้นั่นแหละชุมพลนะ
เอ้า อ๋อเท่าแกเป็นคนชุมพลบ่
ไม่ไม่เป็นคนบ้านด่านแต่แกเพื่อนฝูงแกอยู่ชุมพล
อ๋อ
แล้วก็ไปสั่งไอ้นี่ก็ที่ที่ทำต่ออยู่ก็นี่ฮีโน่รุ่นเดียวกันหกสูบอ่ะ
เออ
นี่เมโก้เมกาตัวนี้แหละ
อ๋อ แต่ยังไม่ทำสีคือเราทำสีหน้าฝน
ใช่ใช่จะเอามาวิ่งงานก่อน
เอามาวิ่งงานก่อนนะครับนี่ครับทีมงาน มีแต่รถแจมๆเลยนะ
ของแกมันเก่าแล้วไอ้คันนั้นอ่ะแต่ขายได้ห้าสิบ
ขายได้ห้าสิบอืม
ห้าแสน พอดีจากโคราชเขามาดูถึงบอเลยเขาก็ซื้อเขาก็เอาไปเลย
ช่วงนี้เขาจะซื้อรถใช้งาน
เออ
เขาจะไม่ซื้อจากอู่หรอก เพราะเขารีบไงถ้าใครอยากได้คือรถพร้อมใช้ไปเลยประมาณเนี้ย โอ้ทางสวยแล้วเนาะแต่ก่อนเนี่ย เขา
เพิ่งได้เพิ่งได้
เขามาลาดให้ตอนไหนนี่
ยังไม่ถึงปีก่อนไอ้เกี่ยวข้าวอ่ะ
อ๋อ
ก่อนเกี่ยวข้าวประมาณเดือนหนึ่ง
โอ้แต่ก่อนเนี่ยวิ่งยากเลยเส้นนี้ แล้วจบจากนี้จะไปไหนต่อ
ยังไม่รู้เลยเขาเขาไม่เคยแจ้งหรอกถ้าแกเขาแกแกไม่เคยบอก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเสร็จก็บอกเขาจะบอกอีกทีนึง
แสดงว่าเท่าแก่ก็วิ่งหางาน หรือว่าไง
เขาแกวิ่งหางานอย่างเดียวแกไม่เคยมาดูแกแกจะปล่อยให้รถดำบริหารกันเอง
อ๋อ แต่ว่าแต่แต่แต่ถ้างานอ่ะคือแกจะวิ่งหาให้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ คือวิ่งกับเจ้านี้ประจำเลยใช่ไหม
เจ็ดปีอ่ะ
อยู่กับเจ้านี้
อืม เจ็ดปีละ
เจ็ดปีอยู่กับเจ้านี้ ก็ไม่ไกลนะทางสวยอย่างเงี้ยวิ่งสบายเนี่ย
ใช่สบาย
ทีมงานกวินทิพย์กวินทิพย์ใช่ไหม
ใช่
อู้อัดแน่นมากเลยเรื่องดินนะผมเห็นเต็มกล่องเลยเมื่อกี้ ทีมงานนี้ อู้ทำไมน้ำนั่นนะ
ใครไปเหยียบท่อปลาเขาแตกวะ
เหยียบน่าจะท่อประปาแล้วเนี่ยแบบนี้
ใช่ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อู้
นู่นไงตัวแกพอดีเลย
ไหนคนไหน คนใส่แว่นบ่
แว่นมา
โอเคมาดูหน้างานอย่างนี้ด้วยเหรอ
แกว่างๆแกก็มา
อ๋อ อู้ใช้ของฟอร์ดเลยบ่รถไทยของใครนี่
ใช่ของตอนนี้นี่บ้านอยู่
สองคันนี่ หน้าเกี่ยวเมื่อกี้ได้เยอะไหม
บวก หัก หักหักโน่นหักนี่ไปเหลืออยู่ห้าแสนกว่าเกือบหกแสน
อู้
เหลือสองคันนะ
เออ
เพราะว่ามันไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ไปเกี่ยวที่ไหนไง
เกี่ยวแต่บริเวณแถวนี้บ่
เกี่ยวแต่ของเกี่ยวแต่ของหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
ก็หักหักค่าน้ำมันค่าน้ำมันก็แสนกว่าบาท
เออ
หักค่าน้ำมันค่าคนขับหนึ่งคนไปค่าลูกน้องสามคน
เออ
ก็เหลือบวกก็ประมาณห้าแสนห้าแสนนิด
อู้ เดือนกว่าไหม เกี่ยว
เดือนประมาณเดือน
เดือนเดือนหนึ่งใช่ไหม
ประมาณสี่สิบวันอ่ะสี่สิบสี่สิบห้าวันสี่สิบวัน
โอ้
เอาเบาก็หนักก็อยู่ประมาณนั้นแหละ
เออ
เดือนนิด
ถือว่าสบายกว่าไปเป็นลูกน้องเขาเนาะ
ๆอืม
<laughs> เห็นเงินเห็นเห็น
ใช่มัน มันก็มันก็สบายกว่าเป็นลูกน้องเขาแหละ
เออ
ทำเองอะไรเอง
ใช่
บริหารเอง แฟนทำบัญชีแล้วก็มีหน้าที่บริหารรถอย่างเดียว
ใช่ <laughs> มีอะไรก็เบิกกับเจ๊ใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> โอ้ โอ้ระวังกระจกนะ โอ้เสียนแท้ โอ้ โอ้ทางนี้สวยตลอดทางแล้วเนาะเนี่ย
แต่ก่อนเรามีไอ้นั่นไงคูโบต้าคันหนึ่งมันไม่ไหว
คูปตาคันไหน
คูโบต้าหกแปด
ไอ้
จี อ่ะคูโบต้าเออ
รถเกี่ยวนะ
มัน ตอนที่ออกมานะตอนที่ออกจากงานมาเรามา
อ่า
ไม่เป็นอะไรแล้วนะไม่เป็นขับรถกองรถเกี่ยวก็ไม่เป็นนะ
อ่า
จ้างเขาขับ ปีแรกจ้างเขาขับมันจ้างเขาขับคนขับคนเก่าแหละพอปีต่อมาให้เขาสอนให้ ให้เขาสอนให้ประมาณสองสามรอบสอนหน้านี่แหละหน้าตัวเอง
อ่า
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็ขับเองแล้วมันมันไม่ไหวไงเราคิดว่าเอ้ย นาเรามันสองร้อยกว่าแต่เรามาใช้รถคูโบต้าเกี่ยววันหนึ่งได้สิบกว่าไร่มันจะทำมาหากินอะไรกิน ไม่ไหว
เล่นของใหญ่เลยใช่ไหม
อืมก็เลยใช้คูโบต้าได้ปีเดียวหลังจากลาออกมาก็
อ่า
เล่นตอนยีรีตอนแรกเลยคันหนึ่งก่อน
เออ แล้วก็ขึ้นขับเองเลยไหมตอนนั้น ตอนออกพรอ่ะ
ตอนออกพรอ่าจ้างลูกน้องเขาหนึ่งคนแต่แต่บอกเขานะว่าให้เขาสอน
อ่า อ่า
ก็คือเท่าเราเรายอมเสียเรายอมเสีย ค่าจ้างกับค่าสอนอ่ะให้เขาไปเลยหนึ่งปีก็คือให้เขาสอนให้อะไรให้เราก็
อ่า
ดูเขาเอาอ่ะ
อ่า
จำจำอ่ะ
อ่า
เขาไปเชิญเขามาสอนหรอกคือเราอาศัยจำเขาเอาแล้วเออจำเราพอปีต่อมาก็ขึ้นเองเลย
จำจำเอา แล้วทีนี้สองคันก็แค่จ้างจ้างคนขับบ่คนคนหนึ่ง
จ้างคนจ้างคนขับหนึ่งคนแล้วก็กำลังปั้นน้องอีกหนึ่งคน
เออ
อืมที่ที่ที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นหลานนั่นแหละ
อ๋อ
เท่ากับจ้างสามคน
เออ
ขับขับขับเองคันหนึ่ง
สบายเลยทีนี้ โอ้แค่บริเวณเกี่ยวแค่บริเวณแถวแถวนี้ก็เยอะแล้วเนาะ
แต่รถมันรถมันหก หกคันอ่ะ ในหมู่บ้านนะ
เฉพาะในโคกสูงเนี่ยนะ
โคกสูงมีมีรถรถเกี่ยวที่เป็นที่เป็นที่เป็นพื้นที่เลยคือสี่คันแล้วก็เอามาจากภาคกลางอีกสองคัน
อ๋อ
คัน
หกคันนี่หกคันนี่ก็ถือว่าพอดีอยู่นะ ถามว่ามันเยอะไหม เยอะไหมเยอะไหม
แต่มัน แต่มันเยอะนะบางทีก็มีมาจากที่อื่นเนี่ยนะ อย่างพวกไทยเจริญมาจากเนี่ยจากบ้านเนี่ยไทยเจริญก็มาเกี่ยวแถวนี้ก็มีอยู่
มี เออ อ๋อ ทำไมถึงเลือกพรกินรีตอนนั้น
ทำไมทำไมมันพอดี ดูตามเราก็ศึกษาดูมาตอนแรกตอนแรกไปดูอยู่ไปดูอยู่สามที่ไปดู
เออ
พอเจริญ ปานเจริญ แล้วก็พรกินรี แต่ใจน่ะ คือพอเห็นเห็นเพื่อนเขาเล่นก่อนไง
เออ
เห็นเพื่อนที่ที่เล่นไอทีเหมือนกันน่ะ
เออ
อ่าเขาเล่นก่อนเขามีพรคีรีสองคันสามคันเขามีพรคีรีสามคัน
เออ
ก็เลยไปดูเลยเออแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันชอบดีมันมันมันเล็ก มันไม่ใช่มันมันเป็นใหญ่แหละรถมันรถใหญ่แหละแต่พอดีมันทำดูแล้วมันเออมันทัดรัดอ่ะ
เออ เออใช่
มันเป็นเลสทั้งคันด้วยอะไรด้วยมันก็เลยเออมันมันมันน่าจะเบาดีมันน่ามันเพราะว่ามันเบากว่ารถพวกรถใหญ่พวกปานพวกอะไรประมาณสองตันอ่ะ
อืม ใช่
เออเวลาเวลาเราบรรทุกข้าวไปมันอยู่ที่ประมาณเก้าตันกว่าแต่ของแต่ถ้าเป็นพวกปานเวลาบรรทุกไปมันอยู่ที่ประมาณสิบสิบสิบเอ็ดสิบสองตันเนาะอะไรมาเนี่ย
เออ เออเออ
มันก็เลยดูเหมือนหนักแล้วมันช่วงล่างมันน่าจะ มันน่าจะซ่อม ซ่อมซ่อมบ่อยกว่าพวกเนี้ยอย่างพรอ่ะ
อ๋อ
เอออย่างพรเขา อย่างเนี้ยอย่างอย่างรถเนี่ยไอ้ห้าปีเนี่ยช่วงล่างยังไม่เคยเปลี่ยนรถลง roller เลยนะ
เออ
อืม ช่วงล่างไม่มีค่อยมีปัญหาเพราะรถมันเบา
อ๋อ แสดงว่าทำการบ้านมาดีมากนะก่อนเล่นนะ
ก็ ก็ดีที่มีเพื่อนเขาเล่นก่อนไงก็เลยไปถามเขาดูว่าเออใช้ดีไหมอะไรเงี้ย
ใช่มันต้องมันต้องถามคนเล่นนะเนาะ
ใช่เพราะว่า
ใช่ไหม
รู้จักหรือไม่เสียยอดเสียยอด
เสียยอดอยู่ไหนอะ
เสียยอดไอทีแต่ก่อนอะไอทีเหมือนกันอะ
เดี๋ยวคุ้นๆนะเดี๋ยว
เสียยอดเสียยอดเสียยอด
บางคนคือบางบาง
นั่นนั่นนั่นเขาสอบติดครูแล้วแต่เขาไม่ไปนะ
เออ
เขาเขาเขาสอบติดครูแต่เขาเขาไม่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 ไปไม่ไปไม่นี่นะเพราะว่า
เขาเอาธุรธุรกิจของเขาเออ
เขาว่าเขาเอาทางนี้ดีกว่าอืมเพราะแค่สอบดูความรู้เฉยๆแล้วก็ให้เมียเมียที่ที่ที่สอนเป็นครูอยู่แล้วก็ให้ลาออกมาดูลูกอย่างเดียว
เออ เออ
เออ อันนั้นเขาอันนั้นเขานี่แล้วเสียยอด
โอ้
ก็เลยนั่นแหละได้ตามเขาแล้วดูเขาอะไรเขาด้วยให้เวลา ไอ้พูดง่ายคือมีกัลยาณมิตรที่ดีเวลาเราไม่รู้อะไรเราก็ถามเขา
เออ
ตอนแรกๆนะ
ใช่
ก็คือเราก็บอกว่าเราไม่รู้อะไรหรอกเราก็ค่อยค่อยเรียนรู้ไปเพราะว่ามันจะสอนเราเองทุกอย่าง
เออ โอ้มาถูกทางนะ มาถูกทางของตัวเองแล้วเนาะยังว่า โลกกีนานี่
ไล่ตั้งแต่นู่นมาจนถึงเนี่ยหน้านี้ด้วย
นานนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตรงนี้ดินหนืดเด้นี่
แต่ก่อนมีแมคโครแต่ก่อนมีเมื่อปีปีที่แล้วมีแมคโครสองคัน
แล้ววิ่งวิ่งด้วยกันวิ่งสองคันพร้อมกันเลยหรือว่าแยก
ช่อแก่จะมีสองคันแล้วก็แต่ก่อนมีรถรถดั้มประมาณเจ็ดคัน
อ๋อ
แบ่งกันวิ่ง
อ๋อ
ถ้าถ้างานด่วนก็แยก
อืม
ถ้างานด่วนก็แยกถ้างาน ไม่ค่อยมีงานบางทีเออคันหนึ่งขุดสระก็รวมกัน
อ๋อ คันนี้ก็ประมาณสิบปี CAT
อันนี้มันเป็นก่อนเป็นสามหนึ่งหนึ่งแต่เอาติ๊กเกอร์มาติดไง
อ๋อเป็นสามหนึ่งหนึ่งบ่
ใช่สามหนึ่งหนึ่งแต่แต่ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นมือพิเศษไงมือยาวอ่ะ CAT ตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อก็เลยตัดสามหนึ่งสองดีมาติด
ใช่เป็นสามหนึ่งหนึ่ง
โอ้ เป็นสามหนึ่งหนึ่งนะครับ CAT คันนี้
ทำสีใหม่ติดติ๊กเกอร์ใหม่
ดูครับทาง อ่ะเดี๋ยวรบกวนเสียอีกแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวลงไปดูงานข้างล่างดีกว่า
เนี่ย ครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม นี่เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวมาเล่นบ่อยๆนี่ครับขอบคุณมากครับ
เออโอเค อ่า นะครับ งบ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 
เออเกือบลืมโอ้ โอ้ฝีมือลอกนี่สุดยอดจริงๆเลย อูลอกนาได้สวยมากครับ สรุปแล้วตัวนี้เป็น CAT สามหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัวเก่าแล้วเอาไปทำสีใหม่ตัดสติ๊กเกอร์ใส่ใหม่ โอ้จัดหนักเลยครับนี่ โอ้ ล้นเลยครับ โอ้โห เจอดินหนืด รอรถดั้มกันนิดหนึ่งนะครับเพราะ วิ่งไปเทไกลอยู่นะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube บองดำดั้มแต่งอินดี้ด้วยแล้วกันครับ ฝากอีกหนึ่งทีมงานครับกวินทิพย์ ครับ ทีมงานนี้จัดหนักจัดเต็ม ครับ ปริมาณดินเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานคุณภาพอีกทีมงานหนึ่งครับสวัสดีครับ